จำเรียบสู้บัดสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ มาบ้านตาครับ ขนถัง200 ลิตรมาให้ แล้วก็เอามะพร้าว ตา พร้าวน้ำหอม
ข้าวหลามแค่สี่อันเอง
ฮะ
ข้าวหลามแค่สี่อันเอง
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
สู้กะทิไม่ได้เลยเว้ย
ก็นั่นแหละก็หาอันสุกเองเนาะ ก็มันไม่มี
สู้กะทิไม่ได้เว้ย
มันก็สู้ไม่ได้ดอกถ้าพูดถึงอ่ะ
นี่จะเปิด น้ำมันรู้วะ ฟังเสียงรู้ตุ๊บ
ผมยังไม่ได้ปลูกที่ไหนที่ให้ไปตอนนั้นอ่ะ
แล้ว ได้สามต้นเนาะ ได้สองต้น
ยังไม่ได้ปลูกเลยโอ้
ถ้าน้ำพร้อมได้ครับ
คิดว่าจะเพาะไม่เกิดตัว
นี่ไง อันนั้นออกรากแล้วเพิ่งอันนี้เพิ่งโผล่วันเดียว วัตถุหน้าฝน
ให้ปลูกตรงนั้นและสระหลังบ้านตรงนั้นอ่ะ
หน้าฝนหน้าฝน
ก็เลยว่า ปลูกหน้าฝน
อันนี้ไม่มีน้ำหรอก
โอ้ ใจครับ โอ้นี่ เกิดแล้วเนี่ย
ฝนดอกขาดดูดิ
ฮะ หาดู แล้ว
โอ้ยแก
มีดเหรอ
ทำไม เรื่อง
จุด กระเม็ด กระมีดกระมีด อันไหนอันนี้บ่ ฮะ อันไหนที่ว่าให้พาดูเมื่อกี้
เงินใหญ่
อันใหญ่ นู่นอันนู้นเดี๋ยวต่อไปก่อน อ่อน นี้ เยอะมากเลยครับ หาลูกละ5 บาท <laughs> โอ้ หมดไป คืนแล้วเนี่ย <laughs> ลูกละ5 บาท10 บาทเนี่ย
ซื้อทำมา105หมดไป205เหรอ
<laughs> กำไรเลย
ทำไรน้องๆมึง
1 2 3 4อัด อ๋อ ดู
ว้าเคยถือได้มะพร้าวลูกไอ้ มึงหน้าตาดีๆไม่ต้องกินมะพร้าวสุก
มันค่อยทาเขาเธอ ใบขับขี่ค่อยทาเบอร์วันที่10ปังแงตื้อ
สิวันอาทิตย์ที่ไหน
เละละเละละเละละ
ใคร
วันจันทร์
โมปินซัลโมโยแพมเพิร์ดโกน
รา
โก
นุ
โมโยแพมเพิร์ดโกนเมียนอ้อย มัดเฮ้ยโยเต้านู่นนังห้องเลยสั่งอีสั่งตู้ ไรโป โอ้นี่ปิกกี้อ้อยเตรียมตัวโยโต
โอ้ย
ลักนี่ส่งไรอุบลนี่เอง
ฮะ อันนี้เอาไปด้วย
ไป
ไม่มีน้ำนะ
ช่างมัน
โยโตเธอไอ้เพื่อตื้อ
กินเงินกินเงินกากระบมกีกทาพี่อยากกินข้าวหลามพี่ก็จัดให้
ดูอ่ะ
ไอ้นี่พูดเรื่องกินไม่ยอมรับหรอกมึงจะทำแบบโครงไก่เนี่ยมึง ซอกทองกลองตุงซอกทองกลองตุง แม่งเย็ดเป็ดเฮ้ย ไปไปมาไม่ตรงนี้เอง ข้ามรัดยางไปนิดเดียวเอง
นั่นแหละเวลาหามันจะได้ไม่ต้องไปหาไกลเนาะ
เขาก็ว่ากระท่อมกล้องตู้
เออវាមានកឡុងហ្វមឯងចាំមេដាក់ត្រៀមអើយ
บอกแน่เหรอ ฮะ
មក
ดูครับ
មកនោះបន
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไหนเรา
ឯងយកទៅធ្វើច្រើឡើងមកទៅនេះមាន
ถ้าคือเจาะกระลาดลูก กระบงกีโทโมพี่อยากกินข้าวหลามมึงต้องไม่เอาก็ไม่กี้
មកពីណា
ใคร
ក្រមុំ
ไม่มี มีที่ไหน
น้องเธอขาวลามอยู่ดงเจเองเธอ
ไม่ก็เอาไปกิน ก็มันไม่มีลูกสุกลูกแก่หรอ เอานี่เอาไปเผาไว้ เอาไปเผากินนะ อันอ่อนนะ
กลับคืนกลับคืนกลับคืนก่อน
โอ้ย
ลาเราปล่อยไปแล้ว200ตัว300เจ็ดยิงกับยูบ็อกซี นี่เหรอ ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
ដាក់ត្រី ទៅម៉ាញ់ងប់អីចា
ถึงแล้วตัวกี่ตัวมาเสร็จจ้าเลย
มันอยู่อ่างจ้ามอน
เอากลางทหารไปทหาร
โอ้ยตั้ง 10กว่าตัว
แต่โรมันใบบูนมั้ง
สี่ให้ตะโลไปสี่
ตาโล
ให้ตะโลไปสี่เก็บไว้ตัวเอง10 11ปล่อย6
งานค่ะเอาไว้ทำไมเอาประมุยตู กินไม่เป็นไอ้บอก
สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
បកត្រី ស៊ី តូស្នេវ។